ดื่มนมนั้นดีหนักหนาช่วยให้กายาของเราเติบโต ฉันชอบดื่มนมทุกวันเพื่อให้ตัวฉันทั้งสวยทั้งโก้ ใครอยากจะเป็นคนเก่งขอเชิญมาแข่งดื่มนมแก้วโตใครๆก็รักใครๆก็ชมแก้มป่องตากลมพอดื่มนมแก้วโต สวัสดีค่ะเด็กๆมาค่ะมาค่ะเอ๊ะเช้านี้เด็กๆดื่มนมกันแล้วหรือยังคะคุณนุชเชื่อว่าเด็กๆต้องดื่มกันแล้วแน่เลยค่ะ เอาละค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องนมกันแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้ว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามคุณนุชมาดูค่ะ เรามาเรียนรู้กันว่านมมาจากไหน ลักษณะของนม รสชาติของนมและประโยชน์ของการดื่มนมค่ะ เอ๊ะอะไรในมือคุณนุชเด็กๆเห็นไหมคะ ได้ยินเด็กตอบมาว่า นมนั่นเองค่ะเยี่ยมยอดมากเลยค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณนุชจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับนมมาจากไหนแต่ก่อนอื่นเลยเรามารู้ถึงความสำคัญของนมกันก่อนนะคะ นมช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะช่วยเพิ่มพลังงาน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และยังช่วยต้านทานโรคด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่ามีนมอะไรกันบ้างนะคะ เอามาดูต่อนะคะว่าน้ำนมหรือนมประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในน้ำนมจะประกอบไปด้วยโปรตีน กรดไขมันน้ำ วิตามินน้ำตาลและแร่ธาตุค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านมที่มีประโยชน์ต่อเด็กๆคือนมอะไร อ๋อได้ยินเด็กบอกว่านมอะไรนะคะใช่แล้วล่ะค่ะคือนมที่เด็กดื่มจากแม่ตอนเด็กๆนั่นเองค่ะจะเป็นนมที่มีประโยชน์นะคะและนมที่เด็กๆดื่มในทุกวันนี้เด็กๆสงสัยไหมคะว่ามาจากไหน สงสัยแล้วล่ะสิเดี๋ยวเรามารู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นมก็คือของเหลวที่มีสีขาว และประกอบไปด้วยสารอาหาร ที่ออกมาจากเต้านมของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมมีอะไรบ้าง นะคะมีวัว ม้า แพะ แกะ แล้วก็ควายค่ะ นะคะต่อไปจะเป็นนมที่ได้จากสัตว์นะคะนมที่ได้จากสัตว์ก็คือนมที่ เป็นของเหลวนะคะที่มีลักษณะ ข้นกว่าน้ำเล็กน้อยค่ะ นมที่ได้จากสัตว์เนี่ยก็คือจะเป็นการรีดนมจากเต้านมของสัตว์นะคะแต่เรายังรับประทานไม่ได้นะคะเพราะยังไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อค่ะมีนมอะไรบ้างเช่นนมวัว นมแพะ นมควายค่ะ นอกจากนมสัตว์แล้วยังมีนมที่ได้จากพืชอีกนะคะ เช่นนมข้าว นมแอลมอนด์ นมข้าวโพด นมมะพร้าว และนมถั่วเหลืองค่ะ เด็กๆเคยเห็นนมถั่วเหลืองกันไหมคะ และเคยดื่มหรือเปล่า โอ้ยได้ยินเด็กบอกว่าหนูเคยดื่มหนูไม่เคยดื่มไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะคุณนุชมีวิธีการทำนมถั่วเหลืองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ อยากรู้แล้วละสิเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะเราจะนำถั่วเหลืองเนี่ยมาแช่น้ำไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เขานิ่มนะคะ เมื่อแช่น้ำเสร็จแล้วเราก็จะล้างเอาเปลือกออกค่ะ แล้วเราก็จะนำมาใส่ในโถปั่นนะคะเติมน้ำลงไป ปั่นให้ละเอียด เมื่อปั่นละเอียดแล้วเราก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็นำน้ำที่ได้เนี่ยไปใส่ในหม้อต้ม แล้วก็เด็กๆก็ตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะหมั่นคนไปด้วยค่ะเมื่อเริ่มเดือดนะคะเด็กๆก็เติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วก็คนให้ละลาย อาจจะเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อความกลมกล่อมนั่นเองค่ะ เมื่อเดือดแล้วเด็กๆก็ตักใส่ถ้วยนำมารับประทานได้ค่ะ ถั่วเหลืองของครูนุชค่ะ อยากดื่มไหมล่ะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับนมมาจากไหน ความสำคัญของนมนมมีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะทำให้ร่างกายแข็งแรงเสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยใช่ไหมคะและเด็กๆก็ยังได้รู้นมที่มาจากสัตว์ นมที่มาจากพืช และได้รู้ถึงขั้นตอนการทำนมถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่บ้านเด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำนมถั่วเหลืองรับประทานกันด้วยนะคะ และเหมือนเดิมค่ะเด็กๆลองไปดูซิในตู้เย็นบ้านเด็กๆมีนมอะไรกันบ้างแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณนุชดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณนุชก็มีสาระดีๆมาฝากเด็กๆแค่นี้ค่ะเอาไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ